ว่าจะกินซอยจุให้พี่น้องเบิ่งค่ะบ่ได้ซอยจุแล้วได้ต้มเนื้อมาแวะซื้อข้าวเหนียวสานก็เด้อ
เหนียวจ้า
เราเร็วมาอุดหนุนซื้อเบียร์นะเร็ว
เบียร์บ่แซ่บเลยเตียน
พูดไปแต่แซ่บ
อืมคือสิเปื่อยค่ะ
พี่น้อง ได้อันนี้แล้วกินพอสิก้อยเนื้อบ่แล้วเด้อบัดนี้เอานี่แหละตัวละต้มแล้วแหละนี่นะ
แมน
ขายได้ได้เกาะ
ขีดละสี่สิบ
เอาสองขีดตักเบิ่งดูได้น้อยหลายส่ำใด
ปอดเป็นตาแซ่บค่ะ
อิ่มอยู่บ่สองขีดสองคน
เบิ่งก่อนแล้วตักเบิ่งก่อนตัก
<laughs> เพราะว่ากินหลาย
สามขีดได้ไหม
ตักเบิ่งก่อน
ได้
โอเค
ขอเอามาม
แยกน้ำบอกแยกให้
เพราะว่ามันเกินสามขีดแล้วแหละเราว่าสี่ห้าขีดแล้วล่ะ
เกิน
กินเบิดบ่บัดนี้
แต่แต่เธอ
สองร้อยหนึ่งเอาโลดเครื่องโลอยากขาย แล้วยีแถมน้ำจิ้มให้เอาแถม
เอาปอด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 
ปอดประแมน
อันนี้เขาเอิ้นปอด
เออมามก็ว่ามามโอ้อีอันนี้ยังไปเที่ยงไม่ค่ะอยู่
อู้บ่เอาบ่เอาเอาปอดตัวนี้
เออ
บ่เอาปอดตัวนั้น
อืมกินตับกินปอดมึงเอ้ยเห็นไหม
รีดรีดรีด
เออทำเริ่มดีนะในไฟตัน
หลายเทื่อแล้วว่าอยากกินอยากกินแต่ว่าเอ่อยังบ่มีเวลา
เวลาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนาะโอ้ยให้มาน้อยเดียว
นี่ไปบ้านเขาไทยมันแพงนี่ผู้เบ้าเล่าอยู่เลย
โอ
สะหวันนะเข้
อันนั่นไปรักษาตัว
ต อืมเอ็นแก้วมันเปื่อยคักๆ
ปลาแห้งคุณจ้า
ไปซิม อาซิมให้เบิ่งมายอมโอ้ขอบคุณนะคะไปชิมเสยสิเจ้า
อืม
เอามาสิไปทิ้งยังพูดเอามา
อืม
อืมค่ะคือ
เป็นไหนแบบบ้าง
นัว
ฮะ
นัวแบบเลิศค่ะ
ไล่ดีแล้วเนี่ยไล่สด
บ่จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ามาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มสองเอื้อยน้องคือเก่าเนาะจ้าตอนแรกว่าสิกินซอยจุให้พี่น้องเบิ่งแต่พอไปเห็นอันต้มเครื่องในเปื่อยก็เลยเปลี่ยนใจเนาะพี่น้องอดใจบ่ได้เลยเปลี่ยนเมนูเนาะพี่น้องมื้อหน้าสิกินซอยจุให้เบิ่งนะจ้า
มาเด้อค่ะกินข้าวแลงนำกันเด้อเพิ่นก็ให้แจ่วขมมาเด้อค่ะแม่ค้าก็เว้านัวม่วนกันค่ะ
แม่ค้าน่ารัก แม่ค้าใจดีแม่ค้าน่ารักแม่ค้าบอก
แถมดีมาพอ
แม่ค้าบอกแม่ค้าโสดแม่ค้าว่า
เด้อค่ะแม่ค้าต้มเปื่อยเพิ่นให้ซีมพร้อมเด้อนี่
เอาดิ
ซื้อไปซีมไป
แถมให้นำลดราคาให้นำแม่ค้าน่ะทั้งแถมทั้งลด
เป็น ทั้งแจ่วส้มแจ่วขมเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาซื้อเอาเด้อจ้ะเด้อ
ตัวนี้แจ่วขมบ่
จังว่า
เด็ดมีสองถ้วยอ่ะใส่หอมลงไปเอาใส่เลยโอเค
อันนี้น่าจะแม่นแจ่วขมเนาะเหนียวๆ
เติม เติมดีลงไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เฮาสองเอื้อยน้องเลยเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม อืม อืมแจ่วขม อืมขมค่ะ
แซ่บๆเลยจ้ะยั่วๆเลยจ้ะพี่น้อง
แจ่วขม
อืมเบิ่งแน่พี่น้อง
ต้ม
มันขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ คักอะไรเนาะ
พี่น้องถ่ายรูปให้ได้เด้ ถ่ายรูปสองสาวให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง
คักแท้คักว่า เจ้าคงเหรอ
อืม กินน้ำกันค่ะ
ลงมือได้เลยพี่น้อง มีผักกับเยอะๆด้วยจ้ะพี่น้อง
อืม หมานนะคะ
ปอดบอกพี่น้อง
หมาน ปอดจะอีกแบบนึงปอดกับสีลวง
อ๋อ สุดยอดแห่งเลยจ้ะ
อันนี้เป็นเนื้อเปื่อย
มึงเด้อมึงเด้อมื้อหน้าสิซอยจุให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ซอยเครื่องในเปื่อยไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง
อืม เอาไว้ค่ะ
สิซื้อซอยจุพี่น้องตั้งใจไปซื้อซอยจุมากินให้พี่น้องเบิ่งไปเห็นต้มเครื่องในเปื่อยเปลี่ยนใจพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนใจว่าซั่น
จำแจ่วขมนะคะพี่น้องเห็นแจ่วอยู่บ่ พี่น้องบ่เห็นแจ่วนั่นนะเนาะ
เห็นอยู่จ้าเห็นอยู่จ้า
อืม
บ่เอาได้แจ่วบ่ขมเนี่ยต้องเอาแจ่วขมเด้อ
เพื่อกินแล้วก็อยากกินได้แล้ว
เด้อแจ่วขมเด้อเด้อ
สองมือเลยค่ะ ขออนุญาตจับคำ
คำแรก
คะน้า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 เปื่อย
อื
อืม
ม
แจ่วแบบจางเลยเด้อแจ่วสำก็ เนี่ยปลาลูกเนื้อ อืม
ผมเหมือนกันเนาะ
ผักกิริ้ว ผักกิริ้ว
อืม
ผักกิริ้วก็ข้างหน้าเดียวกันค่ะพี่น้องบอลแล้วเนาะ
มันน่ามากอดเลยพี่น้องมาบ่
อืม
มัน
เอานิดนึง กินน้ำกันเด้อพี่น้อง มามามา อืม
สุดยอดเนาะ
เดี๋ยวสมเป็นแหละ
บ่เข้ากันปานใด ตรงมันต้องเป็นแจ่วขมมันจังสิเข้ากันค่ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ไปสั่งเกาเหลาเนื้อเปื่อยนะคะ อะไรเนื้อลวก สั่งกินแบบนี้แหละเนื้อเปื่อยสมใจอันนี้จะเป็นเอ็นแก้วค่ะ
อืม
เอ็นแก้วหรือว่า กระดูกอ่อนจากแมนนะ อืม มันเป็นหอมเสริมเนาะ หอมเสริมหรือสะระแหน่เนาะ หอม ไปตลาดคำ ว่าจะกินซอยจุไปตลาดคำแล้ว บัดเดี๋ยวห่อขาวใส่ท้องแล้ว จานหน่อยหนึ่ง เอาเลย กินมันก็สิบ่แซ่บล่ะค่ะซอยจุมันต้องกินตอนหิวข้าวเนาะ
ไปเห็นนี่ก็เลยเปลี่ยนใจบอก
มันเขาฮ้อน ซอยจุอืมค่ะ มือใหม่กันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาให้กิน เอฟ ซี เออ เอฟ ซี เขามาให้กินนั่น
ซอยจุ
ซอยจุอ่ะ
รอคิวไปก่อนเลยจ้ะพี่น้อง พอดีว่า
อืม
แซงคิวอ่ะต้มเครื่องในก่อน ปลาโทษค่ะ
ของคอยดีค่ะ คอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนกันอะไรเด้อ แต่ละมื้อก็บ่ฮู้จะเอาคลิปหยังมาลง เทิงข้าวเหนียวเทิงข้าวสวยไปจานหนึ่ง ผักก็งามงาม คันว่าเบิดนี่ก็ไว้กินกับมัน ก๋วยจั๊บญวน น้ำซุปก็มีลวกเส้นก๋วยจั๊บญวนใส่มื้ออื่น
สุดยอดเลย
เส้นข้าวเปียกบ้านเฮาพี่น้อง เส้นข้าวเปียกแบบลาวๆ
ถ้าคุณมาเห็น
หืม
คุณมาเห็นเลย หยอกกล้อง
บ่ไหว
หยอกกล้องหยอกพี่น้อง เอฟ ซี
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มอีหลี ขอให้ถักก่อนจานหนึ่ง ว่ากินข้าวแล้วก่อนไปตลาด กินข้าวไปจานหนึ่งกับอันมื้อนี้เฮ็ดน้ำพริกมะขาม ก็เลย ต้มไข่ หุงกับน้ำพริกมะขามไปแล้วจานหนึ่ง อาจารย์บ่เหลือเลย ทำมีฮอดบ่พอซักจะมากินข้าวไปแล้ว คุณพี่น้องนะคะได้ติดต่อมารับชมรับฟังเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ ติเตียนหรือว่าติชมได้ด้วยค่ะเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์
ให้ มะนาวกินต่อไปก็เด้อค่ะหน่อยสิได้ล่าแล้วมันยังดอกค่ะหน่อยอิ่มแล้วหน่อยอยากลุกย่างแล้วมันแหน่
กราบลาด้วยจ้ะพี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สองเอ๋ยน้องต่อไปนะจ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
นะคะ
เอฟ ซี เพื่อสุขุสุขคนด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า